ข้าจะต่อให้เจ้าเริ่มก่อนเลย ได้ งั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ นางโจมตีได้เฉียบคมจริงๆ ข้าไม่เคยเห็นสไตล์การโจมตีแบบนี้มาก่อน หรือว่านางคิดมันขึ้นมาเอง เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้แล้ว ยอมแพ้เถอะ ขอโทษนะ คุณผู้ชาย ครั้งนี้เจ้าแพ้แล้ว
นี่มันใช่เข็มขัดไร้เงาที่ทำให้ศัตรูหวาดกลัวเมื่อตอนโฮสเป็นราชินีฐานรับจ้างระดับ SSSS นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นโฮสใช้งาน โอ้โหเท่จังเลยอะ
ถ้าข้าส่งมือซ้ายไปข้างหน้าเบาๆแล้วก็ น้องชายของเจ้าอาจจะไม่ได้ใช้งานแน่ๆ เอาละข้าแพ้แล้ว แล้วเรื่องที่สัญญาไว้ล่ะ ข้าจะตอบสนองความปรารถนาของเจ้าได้หนึ่งข้อ เจ้าต้องการอะไรก็บอกมาได้เลย ข้าต้องการให้เจ้าถอดหน้ากากออก ข้าอยากเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าภายใต้หน้ากากนั่น เจ้าต้องการให้ข้าถอดหน้ากากออก แค่ไหน ใช่แล้ว เป็นเจ้านั่นเอง นั่นแหละคือเขา
เขาดูเหมือนราชาค่ำคืนแห่งความมืดจริงๆด้วยโฮส
จะเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเคยเห็นข้ามาก่อน แล้วทำไมเย่เหมิงยวนถึงปรากฏตัวในโลกนี้ล่ะ
ไม่หรอกโฮสมันควรจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ว่าเขาดูเหมือนมากจริงๆแหละ
ขอโทษนะ เจ้าชื่ออะไร เย่หมิงยวน